เอาไอ้ตอนที่ไอ้ที่พาขึ้นอ่ะ
อืม
โอ้ยไม่ได้อะไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้นะไม่ได้เลยนะพลาดเลยนะเนี่ยผมรู้เลย
ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่างไอ้ที่พาไปถ้าเป็นอ่านเนี่ยโอ้โห
ตาย
จบหมดเลย
ไม่เอาหรอก
<laughs> จบ
ผมก็คงไม่ให้นางหรอกถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อู้น้ำตกเยอะมากค่ะพี่น้อย
จ้ะ
แบบภูเขา
น้ำตกเทพเสด็จ
น้ำตกแถวนี้เยอะ
เยอะ
บรรยากาศดีมาก
เนี่ยมันเป็นคันคลอง
แม่น้ำลำคลอง น้ำลำคลอง
อีก 400 เมตร
โอ้โหเนี่ยนี่หลังๆเนี่ยดี
หลังๆนี่บ้านเขามั้งปะ
เหรอ
สวนกุหลาบมงคล
ไม่รู้
โอ้โห แลลลี่แลลลี่
จับดีๆนะจ๊ะพี่จ๋า
โอ้โห
จ้า
เออต้องเหวี่ยงเพราะว่ามัน
โอ้
เอาเลยค่ะเอาที่สบายใจ
สูง น่ากลัวจัง
เอาที่สบายใจค่ะ
โค้งค่ะโค้ง
ไม่ว่ากันค่ะ
โค้งค่ะโค้ง
ขัดเกียร์ละเกียร์
โอ
L ละ
้สุดยอด
Oh my god
เลี้ยวซ้าย
ฮะ
ไม่ให้ตรงไปถ้าตรงไปสันกำแพง
โอ้
ฝั่งด้านหลังสันกำแพง
อือหื อ
หยุด
อย่าเพิ่งออกมาเด้อ โอ้โหโค้งเยอะนะ
อันนี้ยังถือว่าน้อย
อือหือ
อืมน้อยน้อยน้อย
อ่า
แต่ที่เราขึ้นเมื่อวันนั้นน่ะหนักกว่านี้
โอ้โหโค้งนะ
ใช่โอ้โห
เยอะ แล้วชันขึ้นอย่างเดียว
ชันเลย
งั้นบอกว่าเดี๋ยวนี่พ้นนี้แล้วจบแล้ว
ยังไม่พอนะโค้งหักศอกมันม
เออ
โอ้โ
องไม่เห็น
โค้งอะ มองไม่
ห
มันมองไม่เห็นระยะมองไม่เห็นเลย
เห็น มันก็ชันชิดไปมาใครจะ
พอโค้งปุ๊บหักเลยอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่อ่ะ
คุณผอน่ะคุณผอ
มันอย่างนี้ยังโค้งกว่าไกลนะ
เออยัง slope ให้อยู่นะ
นี่โค้งยังแบบว่าไม่ได้เป็นตัวเอสอันนั้นมันโค้งเป็นตัวเอส
เออ อืม
โค้งฟันศอกแล้วขึ้นบนด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา
อย่างเขาภูพานอ่ะไอ้ปิ้งงูน่ะยิ่งสบายสบาย
อืม ผมว่ายังเนิบๆอยู่นะ
สบายอันนั้นน่ะ
เออไม่เท่าไหร่นั่นน่ะฮะ
อืม
โอ้ยไม้ไผ่ดี
เขาเรียกสมัยก่อนเขาใครก็กลัวเขาปิ้งงูชื่อดังจะตาย
อืม ชื่อตัง ผมไปมาอันนั้นที่ไปประชุมมา
เขาภูพาน เออภูพาน
ก็ธรรมดานะถือว่าพื้นๆนะ
ธรรมดา จิ๊บจ้อยมาก
จิ๊บจ้อยอย่างเงี้ย
ไอ้วิ่งไม่รู้กี่เทื่อแล้วเนี่ยหลายครั้งแล้ว
คนเขาว่าทำไม คนเขาบอกว่ามันหวาดเสียวนู่นนี่นั่น
เออน่ากลัวเขาปิ้งงูอ่ะน่ากลัวตรงไหนวะ
ไม่อะนั่งเขาขับ
ไปมาแล้วไงไม่เห็นมัน
ไปมาแล้ว
ไม่น่ากลัวหรอก
น่ากลัว
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ธรรมดามาก
เราผ่านหรือเราจะผ่านนั่นมามากกว่านี้
ผ่านมาเยอะ
ผ่านมาเยอะ
เราผ่านมาเยอะเราเลยธรรมดา
ไม่ธรรมดา
จริงๆเราก็ไม่ประมาทหรอก
คน คนเขาไม่นี่ไง
อืม โอ้ยเยอะ
ดูเด็กกิน
กลับแล้วเหรอน้องทำไม
อย่ากินมาหากูนะ
อย่ากินเลนเยอะนะจ๊ะ
หลายคนแท้ เข้าไปหาเที่ยว
เราไปหาเที่ยว
ไปเที่ยวมา
ทางแคบไปหน่อย
ตำบลเทพเสด็จเออ
พระเทพเสด็จ
พระเทพกับไม่พระเทพเทพเสด็จ
อืม
มันยาวไปเนาะ
อืมยาวใจ
ก็เลยเอาเทพเสด็จเท่านั้นเอง
เอาเลยเทพเสด็จ
ถนนดีอยู่นะ
ใช้ได้อยู่นะ
ถนนลาดยางยางมะตอย
เบื่อกิ่งไผ่กลัวกิ่งไผ่อย่างเดียว
ใช่
โอ้ยกินเลนเดอร์
เอ้ย เราก็กินมันก็กิน
ต่างคนต่างกิน
อย่ากินเลนเดอร์
เดี๋ยวมันมาไว มึงจะมาไวหลายที่กูย่าน โอ้โห นาเขานี่ขายแปลงนี่เท่าไหร่วะ
โอ้ยไม่เอาดอกเด้อ
ไม่ถามอยู่เฉยๆโอ้
มาไม่ได้
อืม
อยู่นอกดีกว่า
อยู่นอกดีกว่า
เฮ้ย
เออ
มันกินเลนมา
โอ้ย